อ้าว
เป็นเผาแล้ววะ
กี่ตัว
โอ้ยอย่างนะ
มีตัวเดียวทีมตัวสุดท้ายของท้ายของทีมเนี้ยครับ
ไหนละ
สี่บอลมาแล้ว สี่บอลมาแล้ว มัน มัน
ไอ้ชัด
แม่นว่ะ เข้าหัวว่ะ
หยิบชุ
อ้าว
เอาเฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่เอาเฮ้ยยังอยู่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  อยู่อีกคนนึง
หลังไปเลยเขาเข้า
Come on
ปาเลยปาเลย
ไอ้ชัด
เฮ้ย เดี๋ยวผม ลุกดักช่องนี้แหละผมลุกดักช่องนี้ไว้รอก่อนครับ
ถอยมาก่อน
เรื่อง บนบน
ลูกซองนะ เล่นระยะหน่อยลูกซอง มาแล้วหลังหลังหลัง ยิงยิง
เล็งไปใต้เกวียนมันก็ยัง
ปาระเบิดได้ไหมปาระเบิดได้ไหม
ไม่มี
Come on
ระวังนะพี่พงยิง เฮ้ยโดนว่ะ เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยอีกนัดเดียวนัดเดียว
เลือดไหลเลือดไหลเลือดไหล
นัดเดียว สวย
เอาเนื้อว่ะ
ตายครับ
เอาเนื้อเลยว่ะ
อย่านิ่งอย่านิ่งพี่ฮุก
อยู่หน้าผม
เยอะจังวะ สายสองพร้อมกัน เฮ้ย เป็นไฟใครอ่ะ
ผมเองล้างแค้นให้คุณแล้ว
ผมรู้เอาเลือดผมรู้
มีเดคอยนะ
ผมจะบี้ไอ้ปลายเอง ผมจะบี้ไว้ผมจะอ้อมละ เจอผมระยะใกล้
ไอ้เหี้ยปลาใส่ตัวเอง โอ้ย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย เอาดินิ่งแล้ว
ดำวิ่งแล้ว เอา
ผมปิดว่ะ
เฮ้ย เอาวะ
มีอีกเปล่า
แตกแล้ว ลุยลุย เฮ้ยมันปลาโชกมั่วแล้วเล่นกับมันหน่อยไหมล่ะ
โยนโชกมาไหมวะ
ระเบิด ลูกเลือดว่ะ
หน้าไม้พี่
จบว่ะ
มีอีกไหม
เฮ้ยผมฆ่ามันแล้ว เฮ้ยคุณหันมาข้างหลังคนดิ
แต่นะ
ผมเอาได้
ตรงนี้
ไปก่อน
เดี๋ยวกูไป
เฮ้ย
อ่าลองงี้
เอาวะบิ๊กว่ะ
สัตว์
เฮ้ย ผมมีคลิปเต็มเลยช็อตบีฝ่า เพราะว่าไม่เห็นคุณ เอฟ เค อันนี้ไม่ยิงเลย
ไอ้เหี้ยมีคนยิงผมทางออก
ตีมเลย
รอแป๊บ
ตอนนี้
เอ้า
เฮ้ย ใครอะข้างหลังอะ
ไม่รู้
อีกทีมดิ
อ่ายิงทางแดง
อยู่เงี้ย
นี่นี่อยู่นี่แล้วเนี่ย
ไอ้ชัด
อีกตัวนึง
เฮ้ย